ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระนางพญาของหลวงพ่อกวยนะครับ ซึ่งหลวงพ่อกวยได้ทำไว้หลายพิมพ์หลายเนื้อนะครับ ครับวันนี้จะพาทุกท่านไปดูทั้งหมดมีอยู่5องค์นะครับ มีทั้งเนื้อผงน้ำมัน นะครับแล้วก็จะมีเนื้อผงใบลานนะครับแล้วก็จะมีเนื้อดินนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ครับเดี๋ยวมาดูองค์เนื้อผงน้ำมันนี้ก่อนนะครับนี่ฮะองค์แรกนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันครับครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะ หน้าตาก็จะมีรอยใช้มาสึกไปหน่อยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ พระต้องมีความเก่านะครับมีคราบความเก่านะครับอยู่ในเนื้อพระนี่นะครับ นี่ฮะจะมีมวลสารอยู่ในองค์พระนะครับนี่ฮะดูนะครับนี่ฮะ ดูท่านั่งหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ มือหลวงพ่อจะยกขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ฮะ มืออีกด้านหนึ่งนะครับจะมาแตะที่หัวเข่านะครับ มืออีกด้านหนึ่ง จะหงายขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ฮะดูผ้าสังคตินะครับ ติดชัดเจนนะครับนี่ฮะ หัวเข่าปลายเท้านะครับนี่ฮะมาแตะที่หัวเข่านะครับ ปลายเท้าจะคมชัดนะครับนี่ฮะ นี่ นี่ฮะดูนะครับนี่ฮะ มีความคมชัดนะครับนี่ฮะ เนื้อพระจะเก่านะครับนี่เนื้อผงน้ำมันนะครับ จะมีมวลสารต่างๆนะครับอยู่ในเนื้อพระนะครับนี่ฮะ เนี่ยดูขอบข้างนะครับนี่ฮะ จะรอยตัดมีรอยเลื่อนของเม็ด ผงพุทธคุณนะครับนี่ฮะจะมองเห็นรอยเลื่อนของผงพุทธคุณนะครับเลื่อน เป็นธรรมชาตินะครับการตัดขอบนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูขอบอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ จะต้องมีความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ มีผงพุทธคุณต่างๆนะครับที่หลวงพ่อได้โรยลงไปนะครับนี่ฮะ เนี่ยดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ด้านหลังนะครับนี่ฮะจะมองเห็นมวลสารนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหลังเรียบนะครับเป็นหลังเรียบแล้วบางทีก็จะมีรอยนิ้วมือบ้างนะครับนี่ฮะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมเขานะครับ เป็น เนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะ เราต้องดูนะครับเพราะว่ามีของทำขึ้นมาใหม่เยอะนะครับ ต้องดูความเก่านะครับนี่ฮะต้องดูความเก่าตามซอก เนื้อต้องได้อายุนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูองค์ที่สองนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับนี่ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับนี่ฮะ ดูหน้าตาหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ พระเกศขึ้นไปอย่างนี้นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับนี่ฮะ ดูความเก่านะครับของเนื้อนะครับ นี่ฮะ เนี่ยดูมือนะครับดูท่านั่งหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ ปลายเท้านี่ด้านนี้นะครับเนี่ย จะหงายฝ่าเท้าขึ้นนะครับนี่ฮะ ด้านนี้ก็จะหงายขึ้นเหมือนกันนะครับนี่ฮะ เนี่ยดูความคมชัดของพิมพ์นะครับ มวลสารต่างๆนะครับต้องเก่านะครับนี่ฮะ เนื้อต้องเก่าได้อายุนะครับ พิมพ์ทรงต้องถูกต้องนะครับนี่ฮะ เนี่ยท่านั่งหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ ให้ทุกท่านเห็นชัดๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับขอบตัดด้านข้างนะครับ นี่ฮะขอบตัดองค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ เป็นพระนางพญานะครับที่หลวงพ่อกลวยได้ ปลุกเสกนะครับนี่ฮะ ท่านได้สร้างออกมาหลายพิมพ์นะครับของหลวงพ่อกลวยนะครับนี่ฮะจะเห็นรอยตัดนะครับนี่ฮะ เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ต้อง มีความเก่านะครับนี่ฮะ นี่ฮะต้องมีความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ ครับลองดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็จะเห็นลายนิ้วมือนะครับของผู้กดนะครับนี่ฮะ เป็นลายนิ้วมือนะครับด้านหลังนะครับเป็นธรรมชาติ ต้องมีคราบความเก่าอยู่ในเนื้อพระนะครับนี่ครับ นี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราลองไปดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกองค์หนึ่งครับนี่ฮะอันนี้องค์ที่3นะครับเป็นเนื้อผงใบลานเช่นกันนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราลองดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับออกองค์สีดำนะครับนี่ฮะ จำท่านั่งหลวงพ่อไว้นะครับเนี่ย มือด้านนี้จะมาแตะที่หัวเข่านะครับนี่ฮะถ้าพิมพ์ติดชัดๆนะครับจะมองเห็นนิ้วมือหลวงพ่อเลยนะครับนี่ฮะ จะมองเห็นนิ้วมือหลวงพ่อนะครับมืออีกด้านหนึ่งจะมาวางตรงนี้นะครับ วางระหว่าง ท้องหลวงพ่อนี่นะครับนี่ฮะ จะมองเห็นมือนะครับเหมือนก้ามปูเลยครับเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ฮะ เนี่ยดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับนี่ฮะพระเกศนะครับพระเกศจะเป็นตูมแล้วยาวขึ้นไปนู่นนะครับนี่ฮะ ดูร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับก็จะมีผงพุทธคุณต่างๆผสมอยู่นะครับ ดูฝ่าเท้าหลวงพ่อก็จะหงายขึ้นอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ นะต้องมีความเก่านะครับมีผงต่างๆผสมอยู่ในเนื้อพระนะครับ ครับเนี่ยดูขอบข้างนะครับดูรอยตัดนะครับนี่ฮะ รอยตัดจะเฉียงเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ร่องรอยความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ นี่ฮะดูรอยตัดนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็จะมีผงพุทธคุณต่างๆนะครับอยู่ในเนื้อพระนะครับนี่ฮะ เนี่ยดูรอยตัดนะครับนี่ฮะตัดด้านล่างนะครับนี่ฮะ เป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ครับมาดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นเหมือนหลังกระดานนะครับนี่ฮะ เหมือนรอยกระดานกดนะครับเป็น นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะจะร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับ บางองค์ก็จะเป็นรอยนิ้วมือบางองค์ก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ เนี่ยต้องดูความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย นี่ฮะ องค์นี้เหมือนรอยเป็นรอยกระดานนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่4นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานขีดนะครับเป็นเนื้อผงใบลานเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันครับ ครับเดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับองค์จะเล็กกว่าองค์เมื่อกี้นะครับเนี่ยจะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ฐานขีดนะครับเนี่ยใต้ฐานก็จะเป็นขีดอย่างนี้นะครับเนี่ย เป็นขีดขีดอยู่ใต้ฐานตรงที่หลวงพ่อนั่งนะครับเนี่ย เนี่ย จำพิมพ์ไว้นะครับเนี่ย พิมพ์ทรงนะครับเนี่ยหน้าตาหลวงพ่อนะครับ เนื้อหานะครับเนี่ยต้องมีความเก่า มีผงพุทธคุณอยู่ในเนื้อนะครับเนี่ย นี่ฮะสังเกตดูนะครับท่านั่งหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ นี่ครับจะเห็นใบหูติดชัดเจนนะครับนี่ฮะทั้งสองข้างนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ต้องดูความเก่าดูเนื้อหาดูพิมพ์ทรงนะครับนี่ฮะ ครับมาดูรอยตัดด้านข้างนี่ฮะ ด้านข้างก็จะมีริ้วรอยของการตัดพิมพ์นะครับเนี่ย เป็นร่องรอยเป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับ นี่ฮะ รอยตัดนะครับ จะเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ เนี่ยครับมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์นี้ก็จะเห็นเป็นรอยนิ้วมือนะครับมีรอยลายนิ้วมือนะครับนี่ฮะ ต้องมีความเก่าอยู่ในเนื้อพระนะครับเนี่ย มีผงฝุ่นต่างๆมีความเก่านะครับนี่ฮะ นี่ฮะ บางท่านก็ไม่รู้ว่าเป็นพระของหลวงพ่อกลวยนะครับ เราก็จะได้เอามานำเสนอให้พวกท่านนะครับเผื่อท่านไปเจอตามบ้านนะครับจะได้รู้ว่านี่คือพระของหลวงพ่อกลวยท่านปลุกเสกนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดองค์ที่5นะครับนี่ก็เป็นเนื้อดินนะครับนี่ฮะ เป็นองค์ที่5นะครับเป็นองค์สุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ ครับเดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อดินนะครับเป็นดินสีแดงนะครับออกดินแดงๆนะครับ นี่ฮะ เนี่ยสังเกตดูนะครับต้องมีความเก่านะครับ นี่ฮะ จะมีความเก่า ตรงไหนที่โดนสัมผัสจะมีรอยมันวาวนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับ ดินต้องได้อายุนะครับความเก่านะครับพิมพ์ทรงนะครับนี่ฮะ ดูท่านั่งหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ เนี่ย องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อดินนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะขอบข้างขอบตัดนะครับเนี่ย นี่ฮะรอยตัดเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ฮะจะมีรอยคูดรอยตัดเฉียงไปนะครับเป็นธรรมชาตินะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะขอบตัดนะครับ ให้ท่านดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ พระจะมีองค์เป็นมันเลยนะครับถ้าสัมผัสนะครับต้องดินต้องเก่าได้อายุนะครับเนี่ยด้านหลัง ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรอยลายนิ้วมือนะครับ พระของหลวงพ่อกวยทุกรุ่นนะครับเป็นเนื้อดินส่วนมากนะครับ 80% นะครับจะเห็นรอยลายนิ้วมือนะครับอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีมวลสารต่างๆที่หลวงพ่อผสมไว้นะครับเนี่ย แล้วก็ต้องมีความเก่าด้วยนะครับเนี่ยเก่าได้อายุนะครับนี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ